นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเงื่อนไขสัญลักษณ์เนาะ นะครับเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยคือสัญลักษณ์ขีดอย่างเงี้ยคือไม่เอาเนาะอันนี้ข้อนี้เป็น ไม่มากกว่าแล้วก็ไม่เท่ากับนะครับ อ่ะอันนี้เขาไม่เอา พอเราแปลงมาต้องเป็น A สัญลักษณ์ไม่ต้องตรงกันข้ามกันอันนี้ ไม่มากกว่า อันนี้ต้องก็เป็น น้อยกว่า B เอาง่ายๆถ้ามีมากกว่าก็เท่ากับเวลาแปลงมาจะเหลือแค่ สัญลักษณ์เดียวนะครับ แต่ถ้า แม่ง บอกว่าไม่มากกว่าเฉยๆเนี่ยเวลาแปลงมาจะกลายเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ มันจะเพิ่มมานะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างอื่นแปลงเนี่ย กรณีที่แบบ อ่าเป็นน้อยกว่า อันเงี้ยอันนี้ก็จะกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ลักษณะนี้เนาะสำหรับเงื่อนไขในการแปลงสัญลักษณ์ แล้วผมก็จะไป ทีละ step ง่ายๆเนาะ จะมีแน่นอนครับอย่าง ห้า ข้อแรก ห้า ข้อเนี่ย ต้องเก็บให้ได้ มันจะเป็น ตลับแรกที่ง่ายมากนะครับ ห้า ข้อแรกของเงื่อนไขสัญลักษณ์จะง่าย ต้องเก็บให้ได้ บอกว่ามันง่ายเก็บให้ได้แล้วกันนะครับ นะอาจารย์ผมชอบพูด นะครับ ก็เป็นข้อนี้นะครับก็เป็นโจทย์ที่ ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาใช้สอนกันนะ ให้เพื่อนๆดูเต็มๆนะ นี่เป็นเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับ มีตัวเชื่อมเนี่ยคือ เนี่ย Q กับ Q แต่ถ้าเพื่อนๆจะให้ ให้มันเหมือนกันน่ะ ไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องคูณห้า มันถึงจะเหมือนกันเป๊ะ คูณห้าก็ต้องคูณห้าหมดอะไรเงี้ย นะครับ แต่ต่อมานะครับข้อสรุปเนี่ย อันนี้เอาข้อสรุปแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดู ข้อสรุปแบบง่ายๆคือ เห็นเพื่อนๆเห็นป่ะ สอง คิว กับ สาม วี เพื่อนๆดูนะว่ามันเหมือน ข้อสรุปเนี่ยมันเหมือนเงื่อนไขสักอันไหม คำตอบคือ คำตอบคือไม่มี ไม่มีเนี่ย ให้เพื่อนๆข้ามไปก่อน ให้ดูที่มันเหมือนเงื่อนไขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ให้เพื่อนๆเลือกทำข้อนั้นก่อน ข้อนั้นจะกลายเป็นข้อที่ง่ายแล้วล่นระยะเวลาได้ อย่างเช่นข้อเนี้ย มันเหมือนกับข้อสรุปเหมือนเงื่อนไข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทำข้อข้อที่สองก่อน มันจะเขาเรียกว่า fix อะ แล้วเพื่อนๆก็จะแทนค่าอย่างเดียว จะได้ไม่ต้องเยอะนะครับ จะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเยอะนะ นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น สมมุติเราทำข้อ อ่ะ ข้อที่สองก่อนนะ ข้อสรุปที่สองก่อน คือทำอันนี้ก่อน u มากกว่า สอง อาร์ นะครับ เพื่อนๆก็มาดูนะ ผมทำแล้ว เนี่ย นะครับ ดูเลขข้อไหนเหมือนเงื่อนไขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำแม่งก่อนนะครับ ทำข้อนั้นแม่งก่อนเลย นะครับ ก็เช่นข้อนี้ก็จะเป็น u u มากกว่า สอง อาร์ นะครับ u fix เนี่ย พอ fix ปุ๊บ u อยู่กับที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ ข้อสรุปนะ นะครับ แล้วก็มาดูที่เงื่อนไข เงื่อนไขเนี่ยคืออะไร เงื่อนไขบอกว่า u น้อยกว่า r นะครับ อ่า u เนี่ย fix แล้ว นะครับ อันเนี้ย fix นะครับ fix ด้วย อันนี้ก็ต้อง fix นะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะ นะครับ แล้วก็ลาก สอง อาร์ มา มาได้เลย นะครับ สอง อาร์ กับ R ไหนมากกว่ากัน มากกว่ากัน ก็คำตอบคือ สอง อาร์ นะครับ สอง อาร์ มากกว่า ก็ได้เป็น U น้อยกว่า สอง อาร์ นะครับ แต่ ข้อสรุปมันบอกว่า U มากกว่า สอง อาร์ ข้อนี้ก็เลยกลายเป็นเท็จ ในข้อแรกนะ นะครับ ก็แค่ คือเอาง่ายๆคือทำ อันนี้คือกรณีที่มัน fix นะครับ fix เนี่ยมันจะสามารถเทียบได้เลย นะครับ ก็แค่อธิบายง่ายๆคือข้อสรุปเงื่อนไขเนี่ยอยู่กับที่เลย เงื่อนไขคือ U มากกว่า R ตรงนี้คือความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขคือความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ต่อมาเนี่ย ข้อสรุปดันมาถามว่า สอง อาร์ กับ R ไหนมากกว่ากัน เพื่อนๆก็ ลากมาเทียบแค่นั้น แค่นั้นเลย ก็จะได้คำตอบแล้วว่าอันไหนมันมากกว่า ฝั่งนี้คือจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้คือ เขาเอามาถาม เพื่อหาข้อเท็จจริง อันนี้คือกรณีที่ง่าย อันนี้คือแบบง่ายนะ แต่อันที่ยาก อันนี้ก็ไม่เชิงกับยาก แต่มันเจอแน่นอนครับ เพื่อนๆจะเจอทั้งบวกทั้งลบ ทั้งตัด อันนี้คือฝึกแบบแบบง่ายก่อนนะ นะครับ ในคลิปแรกนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ สอง คิว กับ สาม วี นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สอง คิว กับ สาม วี อันนี้ให้เพื่อนๆดูแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ให้เทียบเลยนะครับ สอง คิว กับ สาม วี สอง คิว กับ สาม วี เพื่อนๆดู สอง คิว สาม วี เอียงวะ พูดคำว่าเอียงวะเลย นะครับ คือมันไม่มี ให้เพื่อนดูมันไม่มี มีแต่ ห้า คิว กับ V เฉยๆ เนี่ยมาพอมาข้อนี้ ข้อสรุปเป็นแบบนี้ เงื่อนไขที่หาได้คือ ห้า คิว นะครับ ห้า คิว น้อยกว่า V เพื่อนๆคิดดูว่า อ่ะ เพื่อนๆจะทำ ห้า คิว ให้เหมือน ให้เหมือน สอง คิว หรือจะทำ V ให้เหมือน สาม วี นะครับ คำตอบคือแน่นอนครับ เราต้องทำ V เฉยๆเนี่ย ให้เหมือน สาม วี นะครับ เพราะมันจะได้ fix พอเงื่อนไขเหมือนข้อสรุปปุ๊บ fix ทันทีนะครับ มันก็จะกลายเป็น แบบนี้เลยนะครับ ที่ผมหามา คือคูณก็ต้องคูณตลอด เป็นคูณสามนะ อันนี้ก็จะเป็น สาม วี แล้วก็มี สิบห้า คูณสาม ห้าคูณสามเป็นสิบห้านะครับ อันนี้คือ fix แหละ พอ fix แล้วเทียบได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะอยู่กับที่ ตรงนี้มันจะอยู่กับที่นะครับ แล้วก็เอา สอง คิว เอาข้อสรุปมาเทียบกับเงื่อนไขที่หาที่ทำให้เหมือนข้อสรุปแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็น สองคิว นะครับ สองคิว กับ สิบห้าคิว อันไหนมากกว่ากัน คำตอบคือ สิบห้าคิว ยังไงก็มากกว่า ข้อนี้ได้เป็น สองคิว น้อยกว่า สามวี ยังไงก็เท็จครับ เพราะว่าอันนี้หาได้นะ อันนี้คือหาได้นะครับ ตรงนี้คือความฝั่งขวาเนี่ยคือความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้คือข้อสรุปที่เขาถาม ข้อสรุปมันหลอกเรา ข้อนี้มันก็เลยเป็นเท็จนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขสัญลักษณ์แบบง่ายนะย้ำว่าแบบง่าย เดี๋ยวจะมาดูแบบที่มันบวกกันอะมันมันมันจะมีแบบบวกอะ G บวก E บวก R อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ